แล้วที่เพิ่งผ่านไปก็จะเป็นจักรพรรดินะคะแต่ว่าจักรพรรดิลูกโตแล้วก็ดกมากตรงนี้ค่ะแต่ว่าคงตัวเอง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับสภาพวัตถุดิบนะคะก็จะมีถังปรับสภาพตรงนี้นะคะก็ ส่วนใหญ่ที่จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ใช่ค่ะก็สตรอเบอรี่ อันนี้เรา freeze ไว้ค่ะเพราะว่าออกพอหน้าหนาวอย่างเดียวนะคะแล้วก็ของเราโรงหนึ่งจะเน้นการอบแห้งนะคะก็สตรอเบอรี่ออกเฉพาะหน้าหนาวถ้าออกปีนี้เราไม่ค่อยได้เก็บไว้เราก็เก็บต่อไปนะคะ นำมาปรับสภาพน้ำแข็งเข้าสู่กระบวนการ
อ๋อทำให้มันหายเย็น
ก็ปรับตัวก่อนปรับตัว
ไม่งั้นมันช็อก
ใช่เดี๋ยวเกิดอาการช็อกขึ้นมา
อืม
แล้วก็ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องตรวจสอบคุณภาพสินค้านั่นเองนะคะขั้นตอนการตรวจของโรงงานหลวงของเรานะคะไม่ได้ตรวจเฉพาะ การระหว่างผลิตหรือว่าแปรรูปสินค้าเท่านั้นแต่ว่าในส่วนของเกษตรกรที่ทางโรงงานหลวงเข้าไปส่งเสริมนะคะมีการตรวจสอบตั้งแต่สภาพดินนะคะแล้วก็ตรวจสอบประวัติของไร่ของสวนก่อนที่จะ ปลูกพืชที่ทางโรงงานหลวงส่งเสริมสมมุติอย่างเช่นในส่วนของถ้าโรงงานจะส่งเสริมการปลูกสตรอเบอรี่อะค่ะประวัติของพื้นที่ตรงนั้นก็คือพื้นที่โดยรอบห้ามมีการปลูกส้มแล้วก็ห้ามปลูกข้าวโพดทั่วดินแล้วก็มลภาวะจะไม่ได้นะคะคือจะไม่ผ่านตรงนี้ค่ะ
เย็นกันนะ
แล้วก็ยังรวมไปถึงขั้นตอนระหว่างการผลิตแล้วก็ คิว ซี จนถึง การขนส่งไปยังมือลูกค้าด้วยค่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้สินค้าดอยคำของเรานะคะ